โพสต์นี้ในกลุ่ม Facebook หางานหาดใหญ่สงขลาระบุว่า หาคนว่างงานทำความสะอาดให้วันละ หกร้อย บาท พร้อมเลี้ยงข้าวเที่ยง และมีงานให้ทำทั้งอาทิตย์ครับ
อืม
โดยยังได้ระบุว่าสามารถทำเป็นแบบงานเสริมพาร์ทไทม์ก็ได้นะ
อ้อ
โอ้เนี่ยหกร้อย บาทต่อวันเลี้ยงข้าวเที่ยงด้วย แล้วทำได้ทั้งอาทิตย์นี้เลย จ้างทั้งอาทิตย์
โอ้โฮ
ทำเป็นงานเสริมก็ได้ ที่สำคัญครับ คุณผู้ชมรับจำนวนมากนะครับ มีคนเข้าไปแสดงความเห็นต้องการสมัครงานนี้เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
เช่นเดียวกับอีกโพสต์หนึ่งครับคุณผู้ชมที่ระบุว่า หาคนเหมา สองพัน บาท ล้างบ้านทำความสะอาดพิกัดคอหง เสร็จงานรับเงินสดทันที พร้อมกับแนบเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ ก็โพสต์นี้มีผู้สนใจเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เชื่อว่าถ้าเกิดน้ำมาเนี่ย น่าจะมีคนไปทำความสะอาด แล้วก็รับจ้างอะเยอะ แต่ว่าตอนเนี้ยอาจจะยากนิดหนึ่งตรงที่ต้องหาน้ำไปเองหรือเปล่า
ใช่ อ่า
ใช่ไหม
ครับเออ อันนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องคุยกันเรื่องเงื่อนไขก่อนว่ามีน้ำทำความสะอาดด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้พอมีความต้องการแรงงานในการทำงานจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้เริ่มมีการเพิ่มค่าแรง เพื่อที่จะดึงดูดให้คนสนใจสมัครมากขึ้นด้วย อย่างโพสต์หนึ่งครับคุณผู้ชมให้ค่าแรง เจ็ดร้อย บาทต่อวัน
โอ้โฮ เมื่อกี้ หกร้อย
ใช่
อันนี้ เจ็ดร้อย ไปเลย
เจ้านี้มาขิงเลยครับ ให้ เจ็ดร้อย บาท อาหารเที่ยงมีให้ฟรีด้วย
อืม
แต่ขอเป็นเพศหญิง ซื่อสัตย์ ขยันอดทน เสร็จงานรับค่าจ้างได้เลยครับ จ่ายเงินสด มีอุปกรณ์ให้พร้อม และต้องพร้อมทำงานทันทีในวันพรุ่งนี้ อันนี้คือเงื่อนไขที่เขาขอนะครับคุณผู้ชม อันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณผู้ชมนะครับสำหรับค่าแรงขั้นต่ำในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย ปัจจุบันกำหนดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทต่อวัน ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยที่รับสมัครงานกันคือเกิน
อืม
สี่ร้อย ไปหมดแล้ว
สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ ต่อวันนะคุณผู้ชม นอกจากรับจ้างทำความสะอาดแล้วครับ ยังมีอีกหลายช่องทางในการสร้างรายได้ในช่วงนี้ครับ อย่างโพสต์นี้ก็เป็นอีกงานที่เกิดขึ้น หลังจากที่มีรถจอดเสียทั่วเมืองหาดใหญ่เป็นจำนวนมาก เจ้าของโพสต์เนี่ยประกาศรับลากรถในพื้นที่เมืองหาดใหญ่ในราคา ห้าร้อย บาท ในเมืองหาดใหญ่อะคิดราคาเดียวเรทเดียวไปเลย
อืม
ห้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นนอกเมืองหาดใหญ่ไม่ไกลมากคิดไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นี่ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนใครไม่สะดวกดำเนินการเอง คือบางทีบ้านก็น้ำท่วมเนาะกำลังฟื้นฟูบ้านทำความสะอาดบ้านอยู่ ไม่มีเวลาไปลากรถ อ๋อไม่เป็นไรครับ
อืม
มีนายหน้า อืม นายหน้าที่รับประสานงาน และช่วยดำเนินการย้ายรถน้ำท่วมให้ พร้อมกับเป็นตัวแทนเราประสานกับทางประกันให้อีกด้วย
อ๋อ
อืม
แล้วแค่จ่ายตังค์
ลดขั้นตอน ลดขั้นตอน คือบางทีเราอาจจะไม่ ไม่ว่างในการโทรหาประกัน อันนี้ก็มีนายหน้าดูแลอีกทีหนึ่ง
ใช่
เออก็จัดการให้
เออ
ก็ดีเพราะว่าจริง
เออ
ๆ งานตรงหน้าของเราต้องทำความสะอาด ต้องไปทำงาน ต้องอะไร ก็อาจจะไม่ได้มี